กรุงจาการ์ตาเนี่ยผมพูดถึงบ่อยมากครับว่าเป็นเมืองที่มีการจราจรติดขัด ไม่แพ้กรุงเทพมหานคร เผลอๆนะครับก็อาจจะแย่ยิ่งกว่าด้วย
เหรอคะ
นะฮะรัฐบาลก็เลยออกมาตรการหลายอย่างครับ แต่ว่าบางมาตรการก็มีช่องโหว่นะฮะทำให้เกิดอาชีพอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ จะเป็นอาชีพอะไรนั้นไปติดตามพร้อม ๆ กันครับ
Where are you from? Dari mana Mas asalnya?
Palembang.
Dari Jakarta.
ชาว indonesia มากหน้าหลายตาจากหลากหลายพื้นที่ของประเทศเดินทางเข้ามาในกรุงจาการ์ตาเพื่อทำงานในอาชีพหนึ่ง ที่ผมเองก็อดทึ่งไม่ได้ครับว่ามีอาชีพแบบนี้ในโลกด้วยเหรอครับ อาชีพที่ว่านี้ชาว indonesia เรียกว่าจ๊อกกี้ครับ โดยเป็นอาชีพที่เป็นผลพวงของมาตรการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดในเมืองหลวงแห่งนี้ครับ เมื่อปี 2552 นะครับ รัฐบาลกรุงจาการ์ตาบังคับใช้มาตรการแก้ปัญหาการจราจรมาตรการหนึ่ง ที่ใช้ชื่อว่ากฎ 3 in 1 ภายใต้กฎนี้นะครับ พาหนะที่มีผู้โดยสารต่ำกว่า 3 คน จะถูกห้ามไม่ให้ใช้ถนนสายหลักใจกลางเมือง และย่านธุรกิจในชั่วโมงเร่งด่วน ทั้งช่วงระหว่าง 7 โมงถึง 10 โมงเช้า และบ่าย 4 โมงครึ่งจนถึง 1 ทุ่มตรงครับ นี่จึงเป็นที่มาของอาชีพจ๊อกกี้ หรือการรับจ้างนั่งรถให้ครบ 3 คนนั่นเองครับ ทุกๆเช้าและตอนบ่ายในช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ จ๊อกกี้เหล่านี้ก็จะมายืนบริเวณริมถนนก่อนที่รถจะเลี้ยวเข้าถนนเส้นหลักนะครับ พร้อมกับชูมือออกไปแบบนี้ เพื่อเป็นสัญญาณให้รู้ว่าตัวเองรับจ้างขึ้นรถเพื่อให้ครบ 3 คนครับ เท่าที่ทราบมาคนที่ทำอาชีพนี้ส่วนใหญ่เป็นชนชั้นรากหญ้าที่มาจากหลากหลายพื้นที่ของ indonesia ว่าแต่พวกเขามาทำอาชีพนี้ได้อย่างไรกัน ด้วยความอยากรู้ผมจึงเข้าไปถามครับ ได้ความมาว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเพื่อนๆที่ทำอยู่เนี่ยแหละ แนะนำให้มาทำ
Aku kita juga tahu dari orang, Pak.
Dari teman-teman juga sih.
ส่วนราคาค่าบริการนั้นก็ขึ้นอยู่กับระยะทาง แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ระหว่าง 50-80 บาทต่อเที่ยวครับ โดยจ๊อกกี้ 1 คนจะได้ขึ้นรถประมาณ 2-4 คันต่อวัน ส่วนจะมากหรือน้อยกว่าหรือเปล่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรและลูกค้าในแต่ละวันครับ หากคุณผู้ชมมีโอกาสเดินทางไปกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของ indonesia แล้วบังเอิญต้องใช้รถใช้ถนนในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนแล้วก็ลองสังเกตสองข้างทางดูนะครับ